ที่ก่อนที่หลวงพ่อจะเข้าถึงเนื้อหา ของธรรมะจริงๆนะอยากบอกพวกเรานิดหนึ่งระหว่างฟังธรรม ขอให้พวกเราตั้งใจฟังด้วยความเคารพในพระธรรม ใครๆมีมือถือมีกล้องนะ ก็หยุดอย่าเพิ่งถ่าย นะ เวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม เวลาฟังธรรมคือเวลาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถ้าเราเกิด มี time machine ย้อนไปเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะเทศให้เราฟังนะเราก็ควักกล้องขึ้นมาควักมือถือมา ทั้งอัดทั้งถ่ายนะ ท่านก็คง ยอมแพ้เหมือนกันนะ ไปอยู่กับช้างดีกว่า อยู่กับลิงดีกว่า งั้นเวลาฟังเทศเราอย่ากวนสมาธิของคนอื่นเขา หยิบกล้องหยิบอะไรมาถ่ายมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกถ่ายรูปไปก็เท่านั้นเอง เอาสิ่งที่หลวงพ่อสอนนะเข้ามาสู่ใจให้ได้ ถ้าเข้ามาสู่ใจของเรานะเราชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้น เมื่อชีวิตเรา เนี่ยพวกเราสังเกตไหมจิตของเราออกนอกแล้วเห็นไหม แค่มีคนมาทำตรงนี้นิดเดียวเห็นไหม สมาธิของเราเสียแล้ว เพราะเราต้องระมัดระวังนะเวลา ฟังธรรมหรือเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เมื่อก่อนหลวงพ่อเนี่ยได้รับคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ท่านจริงจังมากเลย อย่างเราไปอยู่ตามวัดเนี่ย คนเขานั่งสมาธิอยู่เราเดินดังยังไม่ได้เลยนะถูกด่า ครูบาอาจารย์ดุอ่ะ บอกเกิดจิตเขาจะรวมจะบรรลุมรรคผลนิพพานขนาดนั้นนะเราไปทำเขาวอกแวกนะเราบาปมากเลยนะ งั้น ปีนี้เป็นอะไรเนาะปีนี้คนที่นี่ชอบถ่ายรูปจังถ่าย เป็นระยะระยะนะ หยุดได้แล้ว ไม่เอาธรรมะเอาของจริงไม่เอาอะไรของปลอม ดูรูปไปจะได้ประโยชน์อะไร เอาธรรมะเข้ามาสู่ใจให้ได้ โอกาสที่จะได้ยินธรรมะจริงๆมีไม่มากหรอกนะในชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่ง